สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอทุกเมื่อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ล่าสุดเนาะหมอลำอีสานนครศิลป์นะครับ รถทีมไฟ ที แอล Lighting อีสานนครศิลป์นะครับ ก็ได้ประสบอุบัติเหตุเนาะ ชนท้ายนะครับ ชนเข้ากับท้ายรถสิบล้อนะครับทำให้ รถคู่กรณีนี่ตกลงไปข้างทางเลยนะครับ และก็มีผู้บาดเจ็บสองรายเสียชีวิตสองท่านนะครับ จากเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ นะครับทำให้เฮียหน่อยต้องออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์นะครับในเพจของเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับ มีข้อความ ว่านะครับส่งกำลังใจให้พี่หนึ่งและทีม ที แอล Lighting ทุกคนครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย และมีสติอยู่เสมอ ส่วนการแสดงคืนนี้ของอีสานนครศิลป์ยังคงจัดเต็มเช่นเดิม พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและพื้นที่ใกล้เคียง ส่งกำลังใจให้ทีมงานกันนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตของคนเดินทางเนาะชีวิตของศิลปินและทีมงานนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะใช้ชีวิตกันในรถมากกว่านะครับ เพราะว่าการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเนาะเพื่อที่จะได้ไปทำการแสดงในแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับ ที่มีผู้ว่าจ้างนะครับ ไปทำการแสดงเนาะ แต่บางครั้งนะครับจากการเดินทางและการพักผ่อนน้อยนะครับ ทำให้ร่างกายอ่อนล้าเพลียง่ายนะครับ จึงเป็นโอกาส ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ เพราะการหลับใน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แต่ว่าสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีใครเขาต้องการให้มันเกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี และมีการสูญเสียด้วยนะครับ จุดเกิดเหตุเกิดที่อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนจะถึงปั๊มปตท.อำเภอเขื่องในนะครับ และได้มีรถกู้ภัยเนาะรถหน่วยกู้ภัยได้ให้การช่วยเหลือนะครับ ส่งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไปส่งยังโรงพยาบาลนะครับ และต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ดูจากสภาพรถจากความเสียหายเนาะ ดูสภาพรถนะครับ พังยับเยินเลยนะครับ จึงทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ตามข่าวรายงานว่าคนขับ รถหมอลำนะทีมไฟนี่น่าจะหลับในนะครับ แล้วชน ท้ายรถสิบล้อคู่กรณีเนาะชนด้านซ้ายนะครับ ซึ่งน่าจะขับกินเลนเข้าไปเนาะ ซึ่งรถสิบล้อคู่กรณีนะครับก็ได้จอดรถไว้ริมถนนนะครับสภาพด้านหน้ารถทีมไฟ ที แอล นี่พังยับเยินเลยนะครับ ทำให้ผู้เสียชีวิตเนาะที่นั่งคู่มากับคนขับรถทีมไฟนะครับถูกอัดก๊อปปี้ และก็เสียชีวิตนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนาะที่เสียชีวิตก็คือคนขับรถสิบล้อคู่กรณีนั่นเองนะครับตามข่าวบอกว่ากำลังยืนปัสสาวะนะครับ แล้วก็มีรถทีมไฟของอีสานนครศิลป์นี่แหละครับ เข้าไปชนจังเบอร์เลยนะครับชนท้าย รถสิบล้อนะครับจึงทำให้รถสิบล้อนี่พุ่งเข้าไปเหยียบเจ้าของรถสิบล้อนะครับเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับมัน ไม่สามารถ ที่จะกำหนดได้เนาะว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ ซึ่งมันไม่มีใครเลยนะครับที่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าสำหรับ อีสานนครศิลป์คืนนี้นะครับก็ยังคง ทำการแสดงอยู่เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าการเป็นหมอลำเนาะจะต้องรับผิดชอบต่องานที่ตนเองรับไว้นะครับถึงแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ตามนะครับ ก็ต้องมีทีมงานเนาะเข้ามาเสริม ทดแทนกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียงาน ในส่วนที่รับผิดชอบงานนะครับรับงานมาแล้วนะครับสำหรับผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าผู้เสียชีวิตเนาะ ก็จะมีทีมงานคอยดูแลกันต่อไปนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับอีสานนครศิลป์จะทำการแสดงที่วัดราชวารีเนาะบ้านโคกรามตำบลโคกรามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยังคงทำการแสดงเหมือนเดิมนะครับจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ได้มีผู้เข้าไปแสดงความ เสียใจกันอย่างมากเลยนะครับ เอฟ ซี ต่างๆก็ ก็ไปคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่น่า เศร้านะครับน่าสลด ทั้งๆที่ไม่อยากให้มันเกิด แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ต้องทำใจเนาะ การเป็นศิลปินนะครับการเป็น นักเดินทางนะครับย่อมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเสมอ อย่างไม่คาดคิดนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน